เอาละก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะ Afterlife Channel นะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะไปเล่นตัวละครมาดาระกันนะเราจะเอามาดาระไปลง PVP กันวันนี้ก็คือมาดาระ SR นะก็คือตัวนี้นะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเล่นตัวละครนี้กันนะครับก็ซึ่งตัวละครนี้นะก็ได้มาจาก part รอบที่แล้วหรือเปล่านะน่าจะ ไม่แน่ใจน่าจะรอบก่อนหน้านี้นะครับผมก็คือได้มาสักพักแล้วนะแต่ว่าเขาไม่ค่อยได้เห็นผมเล่นใช่ไหมแล้วก็ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปวิดีโอตัวนี้ลงนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นตัวนี้กันนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับในวิดีโอนี้นะก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยที่โหมด เขาเรียกว่าโหมดฝึกซ้อมนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเป็นมาดาระตรงนี้นะครับเราจะไม่เอาซาสึเกะไปนะเดี๋ยวเราถ้าเจอซาสึเกะเนี่ยเดี๋ยวเราจะอัดให้เละเลยนะโอเคไม่รู้ว่าจะอัดได้หรือเปล่านะแต่ว่าเราจะเป็นซาสึเกะตัวนี้ไปนะครับซาสึเกะตัวนี้แล้วก็ชิซุยนะครับชิซุยเป็นตัวสุดท้ายนะ โอเคนะครับเราจะเน้นโชว์ตัวแรกนะ ตัวหลังๆนี่ก็คือเอาไปกันไว้ไม่ให้มัน ตุยแค่นั้นเองนะครับผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเซตนี้นะเดี๋ยวผมก็จะเอาตัวแข็งไปนะเพราะว่าเราใช้เล่นกับตัวแข็งก็ได้นะเพราะว่าถ้าเราไม่เอาไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเสีย skill โกงฟรีๆนะในการเล่นโอเคนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มที่รอบแรกกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม วันนี้ก็เสียงเบาๆหน่อยนะเพราะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราก็เจอโอบิโตะอิทาจินะช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเจอซาสึเกะเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันยังไม่เกิดเนาะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่เกิดกันนะครับผม ก็โอบิโตะเอ้ยไม่ใช่ดิมินาโตะก็จะเป็น skill ล้างเอ้ยไม่ใช่ skill ไอ้นี่นะครับตัวแข็งเหมือนเราแม่พูดผิดพูดถูกเลยนะช่วงนี้ โอเคโอ้โหด่านห้องน้ำด้วยนะครับผมอยากให้เอาด่านนี้ออกไปจากเกมเหลือเกินขนาดคอมผมยัง lag นะ เขามาทำอะไรหรอนี่นะ บึ้ม ฮะ นี่แน่นะครับผมโดนไปดิโดนก่อนนะครับเปิดก่อนไม่ เปิดก่อนได้เปรียบนะครับเปิดก่อนได้เปรียบนะบึ้มบึ้มบึ้ม บึ้มนะครับผมก็ skill ไปนะรู้สึก เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ยชึบชึบ มาดิ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะบอกแล้วนะครับผมไม่ธรรมดามาดาระผมเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเมื่อกี้เขาอาจจะพลาด skill ไปผิดฝั่งนะไอตอนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะตอนที่ผมอยู่ฝั่งซ้ายมือนะเขา skill ไม่โดนผมด้วยนะครับ มาคราวนี้ก็จะเป็นโอบิโตะแล้วถ้าผม skill ไกลๆโดนนะยังไงก็ ถือว่าเราได้นะบอกเลยจะวิ่งหนีไปก่อนนะครับด้านบนชัวร์เอ้าไม่ใช่ฮะ อ้าวแต่ว่าผมตีมาโดนนะครับนี่แน่ ขอสักทีนะโอเค เรียบร้อยนะครับ บึ้ม นี่นะ บึ้ม บึ้ม นี่อุ้ยโอ้โหผิดเฉยเลย เอาไปกินนะครับให้ แล้วก็เอาอันนี้ไปด้วยนะครับ ไม่หลบเหรอโอ้โห เกินไปมาก โอเคนะครับเรียบร้อยโดนตีตายนะเมื่อกี้เนี่ยถ้าเขาไม่ตายนะเขาอาจจะหลบมาแล้ว ผมกด ตัวแข็งเขาอาจจะกดล้างก็ได้นะแต่เมื่อกี้เนี่ยผมตัดสินใจหลบไปเพราะว่า ผมเนี่ย รู้ว่าเลือดเขาเหลือน้อยแล้วก็ตีประมาณ2ทีเนี่ยเขาก็น่าจะตายแหละนะครับก็เลยเลือกตัดสินใจลองหลบไปดูนะถ้าเขาไม่ตายเราก็อาจจะพลาดก็ได้นะ โอ้โหกด skill 1ออกไปแล้วแต่แบบมันไม่ออกนะครับ นี่นะรู้สึก โอเคโดนเราจับนะครับ โอเค บึ้มโอเค ซึบ นู่นไปนู่นนะครับ1 2 3 3 4นะครับขอทุบหน่อยนะ เฮ้ยโดนปะ เอ้าโอ้มันจับผมเข้าไปได้มันไม่สะท้อนนะครับผม นี่ อ่ะฮะ ขอจบเท่ๆหน่อยอิทาจินะครับแม่เรียบร้อยนะ บึ้ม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 โอเคทันด้วยนะครับได้เห็นฉาก ulti นะ ผมคิดว่ามันเหลือ0 วิเมื่อกี้ก็คิดว่าไม่น่าจะทันแหละนะครับแต่ก็โอเค ไม่เป็นไรนะครับก็ทันนะ <laughs> ก็ว่าไม่ได้นะเพราะว่าทันนะครับถ้าไม่ทันเนี่ยผมอาจจะโวยวายก็ได้นะ โอเค ก็ถือว่ารอบแรกเนี่ยก็ เขาเล่นดูเหมือนแบบแปลกๆนะเขาอาจจะยังไม่ค่อยมีเชิงนะครับ แต่ว่าถ้าเราเจอผู้เล่นที่มีเชิงมากกว่านี้เนี่ย อาจจะสู้ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าไอตัวนี้เนี่ยผมก็เล่นยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบนี้นะ ในรอบนี้เราก็เจอซาสึเกะด้วยนะครับซาสึเกะแล้วก็ ซากุระนะ ก็ซาสึเกะเนี่ยเอาเป็นเพิ่มจักระมานะครับ ผมก็ คิดว่าตัวมันเล่นกับเพิ่มจักระเนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะทุกคน ผมคิดว่านะในส่วนตัวผมนะ เพราะว่าตัวมันก็ไม่ได้กินจักระอะไรขนาดนั้น ถ้าเราบริหาร combo เป็นนะ แต่ว่าอันนี้ดูเหมือนเขาอาจจะมีเทคนิคของเขานะครับ ในการเล่นตัวซาสึเกะนะ อาจจะเอามารีด damage ก็ได้นะครับ อันนี้ต้องรอดูนะว่าเขาจะเล่นในสไตล์ไหนนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าตัวเขาเนี่ยจับพวก skill ตัวแข็งได้นะ อ่าฮะ บึ้มไปก่อนเลยนี่นะ โอเค ให้เขาก่อนนะ โอเคนะครับผม บึ้มนะครับ เมื่อกี้ถึงเขาสะท้อนได้เนี่ย ผมก็คิดว่าผมน่าจะสวนได้นะครับ ผมคิดว่า ไอ้มาดาระมันสามารถจับได้ไงนะฮะ skill 2แล้วก็กดไอ้นี่ไปนะ มันจับได้นะครับ บึ้ม โอเค อ่ะ เดี๋ยว บึ้ม โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill 1บึ้มนะครับ ประมาณนี้นะครับผม
もっと踊ってみせろ。
ต่อไปก็เป็น ซาสึเกะล้างนะครับผม ผมกำลังนึกอยู่ว่ามันเอา skill อะไรมา <laughs> พอดีก็ลืมไปว่ามันมีบอกอยู่นะ โอเคนะครับ ก็มา ที่เดิมเหรอ ไม่จำเหรอ โดนเราจับอีกแล้วนะ บึ้ม นี่แน่ บึ้ม อ่าฮะ บึ้ม โอเค ซึบ บึ้ม โอ้โหกดไม่ทัน กดสัตว์ตัวแข็งไม่ทันทุกคน ผมน่าจะบุยบุยบ้างรอบนี้นะครับ ไม่น่าจะรอดอะเพราะว่าซาสึเกะเขาน่าจะ ไหลยาวได้ นี่นะ นี่นะเอ้า นี่นะ โอเค โอ้โหไม่น่าทันทุกคน นี่แน่โอเคไม่เป็นไรนะครับผมก็ ถือว่าเราผิดพลาดไปตรงที่ว่าเรา ตอบสนองช้าเกินไปนะไอ้ตรงที่ว่าเขากดสารเชิญอ่ะจริงๆผมก็รู้แล้วว่าเขาจะกดนะเพราะว่ามันจังหวะมันน่ากดนะครับ หัวเราะเหรอ อะไรอะไรอ่ะหาหัวเราะเหรอคราวนี้แหละมาเรามีล้างเอาไปเล่นกับ ซากุระนะครับ เขาตัวแข็งมาเขายิ้มให้เราด้วยนะครับส่งยิ้มทักทายนะ นี่แน่ นี่แน่ อ่ะฮะ นี่แน่ โอเคขอปักดาบไปก่อนเลย ปึ้มนะครับ ปึ้มอ่ะฮะ อ่ะฮะ นี่แน่ โอ้ย อ่ะ อ้าว อ้าวอ้าว นี่แน่ นี่แน่ ขอหน่อยเธอขอหน่อยแลบลิ้นใส่ เรียบร้อยโดนเราไปหนึ่งยกนะครับผมโอเคนะก็ ได้โชว์มาลาไปอยู่นะได้โชว์จังหวะดีๆมาลาไปอยู่นะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับผม รอบนี้ก็อ๋อมาเอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> ผมจะเรียกมานาโตะเฉย นารูโตะรุ่นหนึ่งแล้วก็อามินาโตะนะครับผมจริงๆนะผมเล่นไอตัวพวกเนี้ยผมรำคาญมินาโตะมากเลยนะ เพราะไอ้มันไม่สามารถแบบจับไอตัวมินาโตะได้เวลามันสะท้อนนะแต่ว่า 4.2 ก็น่าลองนะน่าลองน่าเล่นนะยังไม่เคยลองเลยนะ อ๋อโดนแล้ว ยังไม่เคยเล่นก็โดนแล้ว โอ้โหมันยังปล่อยมาโดนผมอีกเหรอ ถามจริงเหอะ ปุ๊บ ซึบ อ๋ออ๋อ โอ้โหมันดันผมไปว่ะ โอ้โหอัดเลยเหรอ นี่นะ เอ้ยมันยังโดนผมอีกบ้าเอ้ยนะทันเฉยเลย มาทางไหนโอ้โหอย่างนี้เหรอ เอาอย่างนี้เหรอ เอาอย่างนี้เหรอ เอ้ยสุดโอ้ยโอ้ยเอ้ยทันปะทันปะเอ้ยโอเคนะครับผมเมื่อกี้เรากดผิดนะหล่นไปหมดเลยนะครับไอตัวที่ไม่ชินเนี่ยนะ แม่กดผิดกดถูกบ้างนะครับผมโอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าเอาชนะไปได้นะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูรุ่นหนึ่งนะรุ่นหนึ่งเราจะเล่นกับเขาได้หรือเปล่านะเอาท่อนไม้มาด้วยนะครับ มันต้องจับอย่างเดียวแล้วมั้งเนี่ย แต่ว่ามันไม่ทัน skill หนึ่งผมหรอกนะ skill หนึ่งผมมันเร็วนะครับ โอ้โห โอ้โห นี่ไงล่ะ เล่นแบบนี้ก็สวยสิครับ อ้าวไม่ถึงเหรอ แม่ บึ้ม มาดิโดนปะโดนปะ นี่ นี่ โอ้โห โอ้โหเกินเกินเกินล็อกถูกเฉยเลยนะแม่ โอ้โหนะครับเสียดายมากเลยเมื่อกี้เขาเสียสารเชิญปะ3 ตัวแล้ว3 ตัวแล้วนะ ทำไมเขาใช้เปลืองจังอะ ใช้เปลืองมากนะครับเอาจริงๆ3 ตัวแล้วโอเคไม่เป็นไรนะ มาดูกันหน่อยมาดูกันหน่อย เราดูที่ผมตัวที่ผมชินนะมันจะเล่นแบบสะดวกสบายมือมากเลย ตอนนี้หลบไปก็ไม่มีอะไรนะหลบไปก็ต่อได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีสารเชิญแล้วผมไม่ต้องกลัวอะไรเพราะว่า skill เขาก็ใช้ไปหมดแล้วนะ นะเราหลบไปได้แล้วเรารู้ตัวเลยว่าเราสามารถทำอะไรเขาได้แน่นอนนะครับผมถ้าเราไม่พลาดเองนะ ย้ำเลยถ้าเราไม่พลาดเอง จังหวะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูวิธีเจอกับตัวแข็งมันจะทำยังไงเพียงแค่เราแบบหาจังหวะที่เราเล่นให้ได้ก่อนอ่ะเราก็อาจจะตูติดกำแพงได้อ่ะมันไม่มีปัญหาเลย นะฮะอันนี้โอเค โอเค skill หนึ่งไปแล้วใช่ไหมโอเค โอเคนะครับผม ปึ๊บโอเค นี่นะประมาณนี้ อาจจะ ไม่ได้เห็นตรงๆนะการสู้กับตัวแข็งพอดีว่าเอ้าโอ้โหพูดไปอันนี้ไป ให้เขาเล่นไปก่อน โอเค โอเคนะครับ จริงๆอ่ะถ้าเล่นสู้กับตัวแข็งแล้วเรายังมีสารอัญเชิญอ่ะ เราลากศัตรูมาอยู่กลางแมปแล้วก็อัดกำแพงฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้นะ แล้วเมื่อศัตรูหลบมาใช่ไหมให้เรากดสัตว์อัญเชิญเนี่ยหันหน้าออกนอกกำแพงนะ เพราะว่าสัตว์อัญเชิญมันจะตีศัตรูโดนแน่นอนนะครับ แล้วก็เมื่อศัตรูกดตัวแข็งนั้นให้เรารีบกดล้างทันทีเลยนะ อันนี้มันจะเป็นวิธีการหนึ่งที่ผมใช้สู้กับตัวแข็งบ่อยๆนะ อันนี้ก็ลองนำไปใช้แต่ว่ามันใช้ให้เห็นภาพไม่ทันอ่ะเมื่อกี้นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าก็บอกเอาไว้ว่ามันสามารถใช้เทคนิคนี้ได้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสในรอบนี้เนี่ย ผมจะใช้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ ฮะ รอเจอกับรุ่นหนึ่งนะ รุ่นหนึ่งก็เจอบ่อยเหลือเกินนะครับ อ่าฮะ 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 มา นี่นะ อึ๊บ ไม่โดนนะ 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 นี่นะ ไม่ชุบผิดนะเมื่อกี้เนี่ย สองโอเค โอ้ยไปไหนอะ โอ้ บุ้ม โอเค นะครับ อันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว เราระวังจังหวะสุดท้ายนะ ก่อนจะหมดเวลาเนี่ย เราออกห่างได้ออกห่างนะ เพราะว่ามันมีจับ มีท่อนไม้ มีจับนะครับ เห็นปะนะครับ ถ้าเขาหลบมาแล้วเราโดนคอมโบเนี่ย เราจะเสียเลือดเยอะนะครับ อันนี้เวลาผมสู้เนี่ย ผมก็ถ้าจังหวะเรามีหนีได้แล้ว คิดว่าเวลาใกล้หมดเนี่ย เราหนีเลยนะครับ การชนะไม่จำเป็นต้องฆ่าศัตรูตายก็ได้นะ เพราะว่าเราก็ save เลือดตัวเองได้เยอะ ถ้าโดนรุ่นหนึ่งหลบมาเมื่อกี้ โดนล็อก โดน skill 2 skill 1เนี่ย เลือดผมหายแล้วไม่ดี ดีไม่ดีผมมีสิทธิ์แพ้ด้วยนะ ในรอบเมื่อกี้นะครับ บึ้ม ปึ้ม หายปะ โอ้โห ไม่ทันนะ โอ้ยยังดูโดนอีกเหรอ ถามจริง โอ้โห นี่นะ บึ้ม โอ้โหอันตีเลยเหรอ หลบทันปะ ผมน่าจะหลบทันอยู่นะ เฮ้ยหลบไม่ได้เหรอ เอาแต่ว่าไม่ตายนะ โอ้โหเสียอีกแล้วนะครับเมื่อกี้มันหลบถ้าโดนอันติแล้วหลบไม่ได้ใช่ปะตัวนี้ผมลืมอ่ะผมเล่นนานแล้วแต่ผมลืมไอ้ตัวนี้ผมแบบเคยเล่นมานานแล้ว แต่ว่าลืมว่ามันหลบได้หรือไม่ได้นะเพราะเมื่อกี้ผมกดรัวๆเลยกดท่อนไม้รัวๆเลยก็หลบไม่ได้นะ มาสิ มาสิมาสิมาใหม่สิ โอเคเกาะเราหายเฉยนะ โอเคนะครับผมจังหวะเมื่อกี้เนี่ยผมกดสารเชิญแล้วก็กดล้างเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขากดล้างมาทันทีเนี่ยมันจะเสียจังหวะเอานะฮะแล้วเมื่อกี้เป็นอะไรฟันไม่โดนนะผมงงมากเลยนะ โอเคต่อไปก็ซาสึเกะเหมือนกันนะครับคราวนี้มาเราต้องวัดเชิงกันแล้วว่าจะเป็นยังไงนะครับโอ้ อ๋อ มาเด มาเด เอ้ยกดสัญเจอไม่ทันนะครับอุตส่าห์ยืนเก๊กตั้งนานนะ1 2 3 1 2 3 1เอ้ยกดทุกคนดูดิ โอ้โห นะครับเสียดายมากเลยนะจังหวะหลายจังหวะแล้วที่เราแบบ นะไม่อยากจะบ่นเลยนะโอเคแต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้เราเล่นพลาดเองนะเราต้องโทษตัวเราไม่ได้ผิดที่ใครนะครับคือเราเล่นเองเราทำตัวเองนะครับโอเคมาไม่เป็นไรแต่เรายังเหลือชิซุยอยู่นะครับ บึ้มบึ้มบึ้ม มาดิ โอเค ฮะอะไรของเขาอะรู้ว่าโดนก็ยังเข้ามานะครับ นี่นะ ฮะ มานี่นะครับ นี่นะโชว์วิลเลจเหรอขอแลบลิ้นใส่หน่อยเป็นไงล่ะ นะฮะโอเคก็จบไปนะรอบนี้เดี๋ยวก็ ขอเป็นรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปสู้กับเขาอีกรอบนึงนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะ ใส่อัด เขาเรียกว่านะใส่เดี่ยวกับเขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะผลจะเป็นยังไงนะครับผม ไม่ใช่ใส่อัดใส่อัดอะไรวะผมพูดไปผมยังงงตัวเองเลยใส่เดี่ยวกับเขาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูผลกันนะ ก็เดี๋ยวรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของเรานะส่งท้ายนะครับของตัวมาดาระเนาะ มาแหละรอบนี้ก็เราก็ต้องระวังรุ่นหนึ่งเหมือนเดิมนะ
第1回戦戦闘開始。
นี่แน่ บึ้ม บึ้ม โอ้โหเรียบร้อยนะครับรอบนี้ เรียบร้อยนะครับถือว่าเนี่ยถ้าเราโดนแบบเนี้ยคือผมตายได้เลยนะทุกคนนะ ดูดิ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 ดูเลือดผมดิ อ่าฮะ โอ้โหเรียบร้อยเลย เป็นไงนะครับรอบนี้ก็ถือว่าอ่ะ โอเคต้อง ยอมให้เขาแหละนะเมื่อกี้เราโดนปลาฉลามงับไปแล้วก็โดน รุ่นหนึ่งเล่นแบบนี้ก็ไม่ไหวจริงๆนะอันนี้นะคือคอมโบที่ผมไม่อยากเจอมากที่สุดนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ทำไมผมถึงหนีทุกคนน่าจะเข้าใจในรอบนี้แล้วนะ <laughs> โอเคนะครับผมรอบนี้ก็ไม่ได้โชว์มาดาระเลยอ่ะได้โชว์ตัวอื่นแทนนะโอเคไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเล่นให้ดูเยอะแหละมาดาระนะ โอเคสารเชิญเขาก็หมดไปตัวที่2แล้วนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะเก็บสร้างเกาะไว้นะ เก็บ skill ไว้เลยนะครับเขาหลบมาเขาก็ได้แค่จับเรานะเราก็ทำอะไรไม่ได้ละ ประมาณนี้ บึ้มเรียบร้อยนะต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับสัตว์อัญเชิญเขายังเหลือตัวหนึ่งนะทุกคนนะเขาใช้ไป2ตัวละ ใช้ฉลามกับไอตัว ไอสลาแมนเดอร์พ่นพิษไปนะครับคราวนี้เนี่ยไอตัวนี้ชอบปล่อย skill ออกมาก่อนนะแบบเหมือนสายดูดอะเนี่ย จะดูดแล้วเข้าไปอย่างเดียวเลย โอเคนะครับผม บึ้ม อ๋อยังโดนอีกเหรอ โอเคไม่เป็นไรปล่อยให้เขาเล่นไปก่อนนะครับ7วินะครับ บึ้ม บึ้ม สวยแล้วคราวนี้นะครับเข้าทางแล้วล่ะโอเคนะครับ skill ก็ใช้ไปเลยนะครับเดี๋ยวจังหวะท่อนไม้เข้ามาเนี่ยเราจะมี cooldown เล่นพอดีนะ บึ้ม บึ้ม โอ้โห โอ้โห จังหวะนี้เนี่ยจบเลยนะ ใช้ล้างไปแต่ว่าไปโดนเขาไอ้นี่พอดีกดตัวแข็งนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันพิเศษหน่อยเวลามันกดตัวแข็งเนี่ย มันจะสามารถยกเราขึ้นจากพื้นได้นะครับผมประมาณนั้น โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอรอบนี้
戦闘開始。
มาเจอกันหน่อยนะ โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ทันนะครับ ผมไม่อยากเสียสารเชิญนะ โอเค เดี๋ยวให้เขาเล่นไปก่อนนะ โอเคนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นซาสึเกะแหละ คราวนี้เนี่ยสัตว์อัญเชิญเขาไม่มีแล้วนะ หมดแล้วนะ ก็คือไอตัวทะเลทรายอ่ะ มันตัวสุดท้ายของเขาแหละนะคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบินขึ้นฟ้าไปก่อนชิซุยนะ แล้วก็ skill ลงมานะครับ ในระยะกลาง map นะฮะ เราดูนะ ประมาณนี้ โอเคนะครับ เราจะเล่นประมาณนี้นะ โอเคนะ แล้วก็มาเล่นตรงกลาง map นะครับ เมื่อเขาหลบมาเนี่ย ผมจะกดสัตว์อัญเชิญนะ บึ้มประมาณนี้นะครับ ยังไงเขาก็ไม่มีอะไรเล่นต่อแล้วนะครับ แล้วก็ ulti เลย นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ skill ประมาณนี้ นะครับผมโอเค ก็ถือว่าไม่ได้เล่นมาดาระให้ดู แต่ว่าก็ได้สอนอะไรหลายๆอย่างนะครับ ในการดูจังหวะแล้วก็ดูรูปเกมในการเล่นเนาะ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในวิดีโอนี้ก็ถ้าไม่เห็นมาดาระ เยอะ เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าผมเล่นมาดาระได้ไม่เยอะนะ ในวิดีโอนี้ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยได้จับมาเล่นนะ ก็ตัวละครที่ผมไม่ค่อยได้จับมาเล่นเนี่ย มันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นมือ แล้วก็ไม่ค่อยชินมือบ้าง มันก็อาจจะให้ทำอะไรหลายๆอย่างผิดพลาดมากกว่าตัวละครที่เราคุ้นเนาะ อันนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจผมด้วยนะ เพราะว่าผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้หัดเล่นทุกตัวละครนะครับ แต่ว่าพอรู้ skill บ้างนะครับ มันก็เลยสามารถนำมาเล่นได้นะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ผมว่ามันก็เพียงพอแล้วสำหรับวิดีโอเล่นมาดาระให้ดูนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากที่รับชมจนจบนะครับ แล้วก็เมื่อรับชมจบแล้วนะครับ อยากฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Afterlife ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ แล้วก็ถ้าวิดีโอนี้เนี่ยสนุกหรือเป็นประโยชน์ แล้วก็ได้ความรู้หลายๆอย่างเนี่ยก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ พบกันใหม่วิดีโอหน้าจะเป็นตัวอะไรนะครับ ต้องกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เมื่อผมอัปโหลดจะได้ไม่พลาดนะ ไว้เจอกันนะครับผม ขอบายละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย